ศาสนาพระศรีอริยเมตไตร ความเมตตาของพระองค์ท่านที่มวลมนุษย์จะได้มีความสุขกายสบายใจ นั่นคืออะไร นั่นคือพระองค์จะให้มวลมนุษย์ได้รู้จักธรรม ธรรมเมตตาธรรม คือการปลดหนี้ให้มนุษย์ การไถ่ถอน ไถ่บาป ล้างนรกไฟเดือดให้มวลมนุษย์นั่นเอง เพราะหนี้สินเนี่ยแหละที่เป็นนรกเผารนจิตใจให้มวลมนุษย์ไม่เห็นประตูศีลไม่เห็นประตูธรรม ทำให้มวลมนุษย์ออกนอกกรอบของศีลธรรม เกิดการเบียดเบียน การเข็นฆ่า การรังแก การประทุษร้ายซึ่งกันและกัน สอง พระองค์จะสอนศีลธรรมอันประเสริฐ ให้มวลมนุษย์ได้น้อมนำไปปฏิบัติกาย ปฏิบัติวาจา ปฏิบัติใจ มวลมนุษย์ทั้งหลายจะเป็นผู้ที่พ้นภัย ทางวจีกรรม ทางกายกรรม ทางมโนกรรม ละความโลภ ความโกรธ ความหลง ที่เป็นกิเลสมารในจิตในใจของตนได้ สาม การเผยแพร่พระธรรมคำสอนของพระองค์จะเป็นไปโดยธรรมคำสอนที่มวลมนุษย์จะนำไปประพฤตินำไปปฏิบัติตน ให้ตนเป็นคนดีเป็นแบบอย่างที่ดีของชาวโลก นี่คือตัวแทนในศาสนาขององค์พระศรีอริยเมตไตร พระองค์จะให้มวลมนุษย์นี่แหละเป็นตัวแทนของพระศาสดา เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า แทนพระพุทธรูป แทนรูปปั้น รูปเคารพ สิ่งที่เราจะได้จากความเมตตานี้คือ หนึ่ง มวลมนุษย์สามารถพ้นโทษ พ้นทุกข์ได้จริง จากการจองเวรจองกรรม จากการตกเป็นทาสของวัตถุในยุคปัจจุบัน สอง มวลมนุษย์มีเมตตาต่อกัน ปราศจากการจองเวรจองกรรม อิจฉาริษยา ให้อภัยซึ่งกันและกัน สังคม เศรษฐกิจ การเมืองการปกครอง มีศีลธรรมกำกับจิต ไม่ให้ประพฤติผิดศีลธรรม มีธรรมปกครองจิต ปกครองใจนั่นเอง มนุษย์จะสามารถสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ สังคมโลกของเราก็จะเจริญด้วยวัตถุที่มีประโยชน์ เจริญด้วยจิต เจริญด้วยใจที่เปี่ยมล้นด้วยเมตตาจิตต่อกัน โลกของเราจะชุ่มฉ่ำ ฉ่ำเย็น เบิกบานด้วยรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ คำพูดที่ไพเราะเสนาะหู ฉ่ำเย็นทุกอนูแห่งการก้าวย่างก้าวเดินอย่างปลอดภัย โลกของเราก็จะอุดมสมบูรณ์ทุกหย่อมหญ้า ด้วยเมตตาจิต เมตตาใจ เปี่ยมล้นด้วยการให้ทาน สร้างบารมีสู่พระนิพพาน นี่คือความเมตตาขององค์พระศรีอริยเมตไตรโย ที่จุติมาเพื่อช่วยโลก ช่วยวัฏฏะสงสาร ให้พ้นโทษ พ้นทุกข์ พ้นภัยพิบัติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกและภายใน